Friday
แคตตาล็อกฟรายเดย์ฉลอง สิบแปด ปีด้วยสินค้าคุณภาพเยี่ยม
ม่านประตูกันยุง เปิดง่าย ปิดอัตโนมัติ โปร่งสบาย กันยุงได้เพียง เก้าสิบเก้า บาท
ราคาพิเศษนี้ที่แคตตาล็อกฟรายเดย์เท่านั้น
ม่านประตูกันยุงแถบแม่เหล็ก ลายดอกไม้สวยงาม เพิ่มความสดใสให้กับห้องแสนรัก ผ้าม่านทำจากเส้นใยสังเคราะห์โพลีเอสเตอร์ไฟเบอร์ โปร่ง ลมพัดผ่าน อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่ทำให้อึดอัด ม่านประตูกันยุงแถบแม่เหล็ก ช่วยป้องกันยุงและแมลงให้กับทุกคนภายในบ้าน ติดตั้งเองได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก ถูกกว่าติดมุ้งลวดหลายเท่า เพียงวางผ้าม่านให้เสมอกับขอบวงกบประตู และตอกยึดหมุด ม่านประตูกันยุงแถบแม่เหล็ก ปิดอัตโนมัติ แนบสนิท ป้องกันยุงและแมลงกวนใจ
ที่ฉันเฝ้ารออยู่ทุกสัปดาห์ อยากใช้เวลา กับคน